ยังมี growth ในอนาคตได้อีกเยอะ
ครับครับ
ผมก็เลยไม่ห่วงว่า
อืม
tech มันจะ bubble ผมมองว่าพื้นฐานมันยังแน่นแน่นมาก
อืมแน่นมาก
มันไม่เหมือนยุค ดอทคอม ตรงนั้นมันกลวง
ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมผ่านแพลตฟอร์มของสำนักข่าว InfoQuest นะครับวันนี้อยู่กับผมชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Me Please นะครับที่จะนำเกร็ดความรู้เรื่องของการเงินและการลงทุนมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันอังคารนะครับสัปดาห์นี้นะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่สัปดาห์ที่แล้วเองเรามีการคุยเรื่องของ ARK Invest ไปนะครับว่าธีมของ ARK กำลังจะไปต่อได้หรือไม่นะครับอีกหนึ่งธีมที่น่าสนใจนั่นก็คือหุ้นเทคโนโลยีนะครับที่หลายคนแสดงความกังวลว่ากำลังจะเกิดภาวะฟองสบู่หรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับพี่แจ็คนะครับมาหาคำตอบกับเราในวันนี้นะครับว่าวิกฤตในครั้งนี้จะเหมือนวิกฤต ดอทคอม จะมีความรุนแรงต่อภาวะเศรษฐกิจหรือตลาดหุ้นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับพี่แจ็คพร้อมๆกันนะครับคุณสารัตน์ ชัดสุวรรณนะครับผู้อำนวยการสายการตลาดและที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้ครับสวัสดีครับพี่แจ็คครับแหมครั้งที่แล้วพูดกันถึงอาร์คอย่างเมามันเรื่องของเทสลาวันนี้มาคุยกันเรื่องของหุ้นเทคเน้นๆกันหน่อยครับพี่แจ็คว่าเหมือนว่าหลายคนเองแสดงความกังวลว่าหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยกำลังจะเกิดภาวะฟองสบู่ตรงนี้ต้นตอของของเงินที่มันไหลออกจากหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันคืออะไรครับพี่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ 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 มันเป็นข่าวดีนะ
มันเป็นข่าวดี
เป็น <laughs> ข่าวดี แต่ตลาดมองเป็นข่าวร้าย
<laughs> เออ เออหลายคนกลัวเหลือเกิน
เป็น ข่าวร้ายบนข่าวดีนะครับ
เออ
ก็แน่นอนมันก็ ข่าวดีที่บอกก็คือว่าเศรษฐกิจเราผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว
อืม ครับ
ปีที่แล้วเจอโควิดกันหนักมาก
อืมอืม
ปีนี้เป็น
อืม
story ของเรื่องของการฉีดวัคซีน
ครับ
การเปิดเมือง
อืมครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีแต่ข่าวดีๆเข้ามา
อืม
ตัวเลขเศรษฐกิจก็ชี้นำในในทิศทางที่มัน
อืม
improve ขึ้น
ครับ
นะครับ มันดูฟังดูเหมือนข่าวดีนะ ภายใต้ข่าวดีนี้มันทำให้เกิดเรื่องของ การเขาเรียกว่าความกังวล ในเรื่องของ ว่าเฟด จะมีการในข่าวดีเศรษฐกิจมันดีแล้วเฟดจะจะเลิกเขาเรียกว่าจะ
จะหยุดปั๊มเงิน
จะเข้มงวดในเรื่องนโยบายมากขึ้นไหมหรือผ่อนคลายน้อยลงไหม
อ่า อืมอืม อืม
นะครับจะหยุดทำ QE เมื่อไหร่
อืม
จะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับ อีก investor เองที่ถือ asset class ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือบอนด์
หุ้น
ก็
หนีกันออกมา
ถืออยู่มันที่ถืออยู่มันราคามันแพงมากแล้ว
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวมันตลาดมัน turn เดี๋ยวจะกลับมากำไรน้อยลงหรือขาดทุนก็ได้อะไรเงี้ย
ครับอืม
ก็เลย ขายก็เริ่มจากตลาดบอนด์ก่อน
อืม
เพราะบอนด์มันแพงมาก
อืม
บอนด์พันธบัตรสหรัฐสิบปีมันลงมาลึกสุดน่าจะอยู่สัก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ต่ำมาก ตอนช่วงที่โควิดใหม่ๆ แล้วก็หลังจากนั้นพอเศรษฐกิจมันก็เริ่มขยับขยับขยับขึ้นมา แต่ก็ยังต่ำอยู่
ครับ
นี้พอมันทะลุระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ก็ขึ้นมา หนึ่งจุดสี่
อือฮึ
ก็แปลว่านักลงทุนในตราสารหนี้เนี่ย
อืม
เขาก็มีการทยอยขายมาเรื่อยขายมาเรื่อย
พันธบัตรอายุสิบปีของสหรัฐนี่ใช่ไหม
ๆใช่ก็เลยทำให้ในแง่ของสินทรัพย์อื่น
ครับ
คือหุ้นเนี่ยหุ้นหุ้นเนี่ยเรามองไปเรื่องของเวลาเราทำเรื่อง valuation เนี่ยตัว key ในการทำ valuation มันก็คือเรื่องของตัว yield
อือฮึ
ที่จะมาทำเรื่องของ discount cash flow กระแสเงินสดในอนาคต
อืม
เพื่อมาคำนวณว่าราคาปัจจุบันจะเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ
พอตัวนี้มันขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้อ่าก็เลยมองว่าไอ้ของที่มันแพง
อืม
อยู่แล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีก เพราะว่า
อือฮึ
เพราะว่าไอ้ต้นทุนการเงินมันสูงขึ้น
อ่าดอกเบี้ยขึ้น
อ่า
ครับ
ทีนี้มันก็เลยเกิด เกิดกระแสการขายออกมา แล้วก็ไอ้ตัวที่มันแพงมันก็คือกลุ่ม tech
อืม ข่าวดีของเศรษฐกิจแต่เป็นข่าวร้ายของตลาดหุ้นที่ไม่มีเงินใหม่เข้ามาแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วคนก็คนก็กำไรกันทั้งตลาดอ่ะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่แจ็ค คนกำไรหมดแล้ว
อ่าก็ก็ขายดีกว่า
ขายดีกว่าอะไรแพงก็ขายมาก่อน
ใช่ใช่แล้ว
อืมซึ่งก็เป็นกลุ่มเทค
tech ใช่คือกลุ่ม tech เพราะกลุ่ม tech เป็นกลุ่มที่ปีที่แล้วเนี่ยด้วย ด้วยสถานการณ์โควิดในเดือนสามเนี่ย
อืม
กลุ่มอื่นเละหมดเลย กลุ่ม tech นี่ดีมากเพราะว่า
อืม อ๋อคือเงินมันไหลเข้าไปพักในนั้นหมดเลยใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่ามันมัน ไอข่าวร้ายโควิด มันเป็นข่าวดีของ tech
อืมอืมอืม
อ่า มันก็เลยให้ไม่เกิดนวัตกรรมต่างๆ ที่เข้ามา
ครับ
ช่วยตอบโจทย์มันก็เลยไปกระตุ้นการ
อืม
consume เรื่องของเทคโนโลยี
อืม
นวัตกรรมต่างๆ มันก็เลยเหมือนทำให้เกิดเร็ว อ่า
อืม
แล้วมันก็เลยราคามันก็เลย มันก็
ไปเลย
ไปคือฉีกกลุ่มอื่นๆเพราะกลุ่มอื่นมันยังแย่อยู่อ่ะ
ที่อืม อืมอืม
อ่า ทีนี้พอมันปีนี้มันกลับขา
ครับ
มันเริ่มมีข่าวดี
ครับ
อืมก็เลยทำให้
บอนด์ยิวขึ้นอืม
ก็เลยเป็นข่าวร้ายของกลุ่มที่มัน P E แพง
อ่า
ในกลุ่ม tech มันก็เลย มีการ take profit ลงมา
ครับมันเป็นสัญญาณของฟองสบู่แตกในหุ้นเทคไหมหรือไม่ใช่หรือเป็นแค่การ take profit ออกมาเฉย
ฟองสบู่ในเศรษฐกิจไม่มีแน่ๆถูกไหมครับเพราะปีที่แล้วเราเพิ่งจะฟื้นตัว
ๆอืม ครับใช่ ใจเรากำลังฟื้นอืม
อ่าแต่ฟองสบู่ในตลาดหุ้นมีไหม ถามว่าฟองสบู่เนี่ยเรามองประมาณไหน คือแน่นอนด้วยความที่ดอกเบี้ยต่ำ
อือฮึ
asset A ราคาสินทรัพย์มันถูก inflate
ครับ
inflate เหมือนสูบเนี่ยคือมันก็เหมือนกับราคามันถูกสูบ สูบลมเข้าไป ถามว่าระดับ ดอทคอม ไหม
ครับ
ยังห่างไกลครับ
อืม
คือในแง่ของอ่า อ่าความถูกความแพงของตลาดหุ้น
ครับ
ที่มันปีนี้ที่peak สุดนะของ NASDAQ อ่ะ ภาพภาพรวมโดยเฉลี่ยของตลาดเนี่ย P E เนี่ยนะครับ มันอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ปลายๆสามสิบ เท่า
อืม
อืม
แพงไหมไม่แพง
หุ้นบ้านเราอยู่ประมาณ ยี่สิบ
อืมเอาก็ใกล้ๆกันนะ
บ้านเรา ยี่สิบ แต่บ้านเราเป็นต้องบอกว่าเทียบกับเขาไม่ได้นะ เป็นหุ้นแบบ ไม่ใช่หุ้น
อ๋อโอ economy เหรอ
<laughs> ถูกไหมถูกไหม
<laughs> พูดไม่เต็มปาก
<laughs> ถูกไหมมันเทียบกันไม่ได้
เอออ่าโอเคโอเค
ถูกไหมครับ แต่ไอ้หุ้น tech เนี่ยที่เป็นหุ้นแบบมี
อ่า
growth สูง เป็นหุ้นแห่งอนาคต
อ่า
blah blah เนี่ย
อ่า
เทรดสามสิบ เท่า
อืม
แพงไหมถ้าเทียบกับฟองสบู่ยังถ้าเทียบกับ .com ก็ไปดู .com
ตอนนั้น พี อี เท่าไหร่
ช่วงนั้น .com ปี สองพัน สองพัน ต้องบอกว่าตอนนั้นยังไม่มี Apple
อ่ายังไม่มี Apple
<laughs> ยังไม่มี Apple ยังไม่มี Netflix ยังไม่มี Facebook
ครับ อือฮึ
Instagram ไม่มีตอนนั้นตอนนั้นมี Amazon
อืมอินเทอร์เน็ตอะนะ มี Amazon แล้วอ่าอ่า
อ่า ตอนนั้นเป็นยุคเป็นยุคที่เริ่มที่จะมีอินเทอร์เน็ต
อือฮึ
บูมใหม่ๆ
ครับ
World Wide Web อะไรพวก นี้นะครับอ่า
World Wide Web อืม
แล้วก็ e-commerce อ่าเป็นยุคแรกของ e-commerce
ครับ
แต่เป็น e-commerce แบบคุณต้องมีเดสก์ท็อปนะ
อืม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 
สมัยนั้นคุณไม่มี iPad นะ <laughs> สมัยนั้น
ไม่มีเออใช่ต้องมีคอมตัวตั้งตั้งตัวหนึ่งมา
สมัยนั้น สมัยนั้น Apple ไม่มีนะ iPhone ไม่มีนะฮะ
อืมอืม
คนต้องเข้า
พี ซี กันนะนะเออ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยยังยังไปได้ไม่ไกล แต่ณวันนั้นมันมีเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องเดียวนะ
อืม
สมัยนั้นยังไม่มีพวก เอ ไอ Machine Learning
อ๋อยังไม่มีนวัตกรรมอืม
ไม่มีบล็อกเชนไม่มีอะไรพวกนี้เข้ามาไง
อืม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 
ไม่ ตอนนั้นยุคนั้น สามจี ไม่มีเลยมั้งน่าจะเป็น
อืม
เพิ่งจะเปลี่ยนจากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลมั้งถ้าจำไม่ผิด
อืมอืมอืม
นะครับ
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มัน roll out ไปได้ไม่ไกล
อืม
แต่ว่านักลงทุนคาดหวังมาก
คาดหวังเกินไปอืม
ก็เข้าไปซื้อแล้วก็บริษัทต่างๆที่เป็น .com นั้นมันอู้ฟู่มากอะเงินมันได้มาเยอะ
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคือเขาพยายามที่จะทำ marketing
อืม
คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำไรหรอกแต่ฉันอัด
อืม
marketing
อืมอืม
โฆษณา spend ไปกับเรื่องของพยายามที่จะเกณฑ์คนเข้ามา
เข้ามาใช้บริการ
อยู่ในอยู่ในอ่าอยู่ในเครือข่ายของเขา
อยู่ในเครือข่ายเขาเนาะ อืมอืม
โดยที่ยังไม่สนใจเรื่องกำไร
อืมอืมอืม
แล้วก็ทุ่มโฆษณาไปกับอย่างทุ่มโฆษณาไปกับแพงๆ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้มัน crash เร็ว แล้วก็
อืม
P E
ตอนนั้นเท่าไหร่ฮะ
สองร้อย
โอ้โหคนก็ยังไปซื้อกันเนาะ
P E ไม่ใช่ไม่ใช่รายบริษัทนะครับ เฉลี่ย
เฉลี่ยทั้งอุตสาหกรรม
ชั้ง NASDAQ
โอ้โหและ NASDAQ ด้วย
สองสองร้อย
โอ้โห
แต่ณวันนี้แค่สามสิบ
อือฮึ
ที่ peak สุดนะครับสามสิบ
คือตอนแตกนี่สองร้อย
ใช่สองร้อย
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับคน
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย ดอกเบี้ยณวันนี้ดอกเบี้ยเฟดเท่าไหร่นะครับ ใกล้ศูนย์ใช่ไหม
ใกล้ศูนย์ใช่
ใกล้ศูนย์วันนั้นดอกเบี้ยเฟดห้าถึงหกจุดห้า
โอ้โหต้นทุนการเงินนี่
อ่า
สูงมาก
อ่าแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเฟดขึ้นไม่สูงไม่พอ
อือฮึ
ตอนนั้นอลันกรีนสแปน
ครับ
ขึ้นดอกเบี้ยด้วย
อืมฮึ
ก็เลยทำให้ธุรกิจมันไม่สามารถจะ sustainable ได้
อืมอืมอืม
คือไม่ไม่ใช่เพราะ คือนักลงทุนแน่นอนขาย แต่ขายเพราะไอ้บริษัทนี้มันกำลังจะเจ๊ง
อืมคือกำไรของบริษัทเองอะเติบโตไม่ทันแล้วก็ดอกเบี้ยที่พี่แจ็คบอกว่าคือมันก็ทำให้ต้นทุนของบริษัทเราเนี่ย
ใช่
สูงขึ้นมาอีก
มันไม่ survive
ไม่ไม่สวายอีกเป็นอุปสรรคอีกพอราคามันไปไปไปกำไรตามไม่ทันก็
ใช่ ใช่ ฮะ
บึ้ม
แล้วบริษัทสมัยนั้นที่เป็น ดอทคอม หลาย ๆ บริษัทก็ล้มหายตายจากไป
อืม
ไม่เหลือมีมีแค่บางบางบริษัท
ไม่ ที่ล้อรอเนาะ
เท่าที่นึกได้ก็มี Amazon
โอ้โห
ที่กลับมาใหญ่
เออแล้วเขากลับมาใหญ่จริง
ใช่
อืมอืม
ที่ถามว่าณวันนี้เหมือน ดอทคอม ไหมผมว่ามันก็มันค่อนข้างแตกต่างกันเยอะมากนะครับ
อืม
ปีนี้เราคือในในณวันนี้เนี่ยกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันต้องมองว่ามันมีอนาคตอีกไกลนะครับ แล้วแล้วณวันนี้เราในแง่ของฐาน user มันมหาศาล
อืม
เพราะเรามี device
อืม
ในการที่จะเข้าไป consume
อืม
พวกเทคโนโลยีเนี่ย
อืม
มากมาย
อืมอืม
เราจะมีเราจะมี autonomous car เราจะมี smart home ใช่ไหมครับ มีไอ
ไอ โอ ที อะไรพวกนี้อ่า
โอ ที Internet of Things
ครับ
เราจะ migrate จากการใช้เงินสดไปเป็นสังคมไร้เงินสด
อืม
เรา payment จะเป็น digital payment ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ณ วันนี้ ณ วันนั้นเราเรายังดูทีวี ผ่านเคเบิลทีวี
อืม ใช่
มีมีดูทีวีต้องซื้อทีวีมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ณ วันนั้นยังไม่มีจอแบน
เออ
ปี สองพัน นะมี
ยังไม่มีรีโมทด้วย <laughs> มีรีโมทด้วย
อ่า ยังเป็นจอยังเป็นจอ จอ จอแก้วอยู่อ่ะจออ่าจอหลอด
จอแก้วใช่ใช่
หลอด หลอดภาพอ่ะ
ครับ
อ่า
อย่าบอกเยอะรู้อายุ
<laughs> ณ วันนี้เนี่ย
อ่า
ณ วันนี้เราดูทีวีที่ไหน
อ่าครับดูในมือถือดูในอะไร
อ่า เมื่อก่อนเนี่ยเราจะดูทีวีเราต้องเราต้องกลับบ้านหลังเลิกงานใช่ไหม
รอบตัวได้เลย ใช่ถูกต้องครับพี่
ณวันนี้เราดูทีวีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถูกต้องเลยใช่ใช่ใช่
อ่า แล้วทุกวันนี้เราเมื่อก่อนเราฟังเพลงตอนปี สองพัน ฟังเพลงยังไง
อ่าดูฟังจากวิทยุเปิดวิทยุ
อ่า เทป
เทปกดเทป
เทปคาสเซ็ต
เทปคาสเซ็ต
ยุคคาสเซ็ต
รู้อายุอีกอะ <laughs> อ่าเดี๋ยวนี้ฟังได้จากมือถืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ
<laughs> อ่า ใช่ อ่า แต่ตอนนี้มันไม่ต้องแล้วไงเพราะฉะนั้นเราเราเรามองว่า
เออ
tech มันยังไปได้
ได้ไกล
อีกไกล
อืมครับครับ
ยังมี growth ในอนาคตได้อีกเยอะ ผมก็เลยไม่ห่วงว่า
อืม
tech มันจะ bubble ผมมองว่าพื้นฐานมันยังแน่นแน่นมาก
อืมแน่นมาก
มันไม่เหมือนยุค ดอทคอม ตอนนั้นมันกลวง สมัยนั้นเขาบริษัทก็ออก ไอ พี โอ คนก็แห่กันซื้อแห่กันซื้อ
อืม
บริษัทก็ได้เงินมากก็อาจจะแบบไม่ไปไปไปดำเนินธุรกิจแบบแบบ aggressive เกินไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็เหมือน
อืม
infrastructure ต่างๆ มันก็ยังไม่เอื้อ
อืมอืมอืม
สมัยปัจจุบันเนี่ยมันทุกอย่างมันกำลังจะไปอย่างรวดเร็วมาก
อืมฮึ
ห้าจี เนี่ยเริ่มมาแล้ว
ครับ
แล้วกำลังจะมาอย่างเต็มที่
ครับ
ในอีกอนาคตไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราจะมี virtual อีกหน่อยก็ทุกอย่างก็เป็น virtual วี อาร์
อืม
shopping ก็ไม่ต้องช้อปปิ้งช้อปปิ้งแบบ virtual อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า อ๋อผมลืมบอกไปว่าตอนไหน .com เนี่ยถ้าดู Earning Yield Gap Earning Yield Gap ก็คือเอาเอาเอา P E ของตลาด
ครับ
เอาส่วนกลับคือ E หาร P แทนที่เอา P หาร E
อืม
ลบด้วย risk free rate
ครับ
พันธบัตรรัฐบาล สิบ ปี
อือฮึ
ตอนนั้นนะมันติดลบประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับอืม
อ่า
แล้วตอนนี้ล่ะครับพี่แจ็ค
ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นบวก
โอ้
อ่าถ้าเป็นอย่าง
ครับครับ
เอส แอนด์ พี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็น่าอยู่มาสัก สามเปอร์เซ็นต์ Earning Yield Gap นะ Gap คือหมายว่าแทนที่คุณจะ save เก็บเก็บคองอเข่า ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล คุณมาลงในหุ้นเนี่ย
ก็ยังได้ผลตอบแทนที่เยอะ
ยิวของหุ้นเนี่ยยังได้ผลตอบแทนดีกว่า
อืม
คุณจะเก็บคองอเข่าแต่ณวันนี้เนี่ยถ้าดอกเบี้ยสั้นของสหรัฐเนี่ยมันแทบศูนย์
เออ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ละ
ดอกเบี้ย สิบ ปีมันประมาณ หนึ่งจุดหก
หนึ่งจุดหก
อ่าแต่ พี อี ตลาดตอนนี้อยู่ประมาณ ถ้าเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ประมาณยักยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบเท่าต้นๆ
อ่า ก็ยังไหว
ถ้า NASDAQ ก็ไป ยี่สิบ ปลายๆ
อืม
มันก็ยังแบบนึกออกยังมันยังแบบเออมันก็อาจจะคุ้มนะ
มีเลสแน่อืมอืมมีเลสให้ไปลงทุนในตลาดหุ้นอยู่
อ่า แล้วอย่าง NASDAQ มันมันเป็นหุ้นมีอนาคตไง
งั้นให้พี่แจ็คทิ้งท้ายหน่อยว่าอย่างปัจจุบันเองนักลงทุนเองมันเหมือนเป็นช่วงรอยต่อเหมือนกันนะระหว่างการฟื้นตัวเศรษฐกิจกับหุ้นที่มันมี value กับหุ้นเทคโนโลยีที่กำลังแบบเหมือนที่กำลังจะราคากำลังจะลงแต่ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะเป็นโอกาสเหมือนกัน
ครับ
จังหวะนี้หุ้นเทคโนโลยียังสามารถลงทุนได้ไหมหรือ wait and see กันไปก่อนหรือต้องรอดูสัญญาณการชะลอตัวของบอนด์ยิลด์สหรัฐให้มันแบบนิ่งๆก่อนไหมหรือยังไงดีครับพี่
คือบางทีเราเราโฟกัสกับความเคลื่อนไหวของตลาดรายวันบางทีเราทำให้เราอาจจะเสียศูนย์เฮ้ยเมื่อคืนลงอีกแล้ว
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยวันก่อนลงอีกสามเปอร์เซ็นต์
แพนิคตกใจ
เฮ้ยใจแป้วๆแต่อาจจะต้องตั้งสมมติคืออะไรเขาเรียก
มองกันยาวๆหน่อยไหม
ต้อง remind ตัวเองในใจว่า
อืมอืม
เศรษฐกิจปีนี้มันดีกว่าปีที่แล้ว
แล้วก็ต้องดีสิเนอะอืมอืม
มันไม่เหมือนไม่เหมือนเดือนเหมือนไม่เหมือนต้นปีที่แล้ว
อืม
ต้นปีที่แล้วเรามองไม่เห็นอนาคต
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่โควิดคืออะไรยังไม่รู้เลย
ช่วงโควิดใหม่ๆ เรามองไม่เห็นว่ามันจะกระทบอะไรบ้าง
<laughs> ครับ
เศรษฐกิจจะพังภาพ sector ไหนบ้างใครจะใครจะแย่บ้าง
อืม
แต่มันแย่หมดอะแย่มากแย่น้อยใครจะเจ๊งเนี่ยมองภาพไม่ออก
อืม อืม
แต่วันนี้เราเราเราต้องเราต้อง remind ตัวเองว่าเศรษฐกิจมันดีแล้วก็เฟดยังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ย
อืม
ทุก central bank ทุกที่ยังผ่อนคลายนโยบายการเงินอยู่แถมรัฐบาลแต่ละประเทศก็ต้องอัดฉีดเม็ดเงินอย่างอเมริกาเองก็พยายามจะผลักดัน
อืม
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
ยังไม่ออกด้วยตอนนี้
ยังไม่ออกนะคือทุกอย่างมันมันมันมี
มันจ่อมาแล้ว <laughs> เออมีตัวช่วยเรื่องเศรษฐกิจอีกเยอะเออ
มันมีตัวช่วย ยังมีตัวช่วยอยู่ แต่ถ้าแต่แต่ตลาดมันแน่นอนมีความผันผวนกับ bond yield
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมองว่าเราก็ต้องทำใจร่มๆนิ่งๆนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ถ้าจะให้มอนิเตอร์เนี่ยก็แน่นอนก็ตัว ดอกเบี้ย
บอนด์ยิวสิบปีนี่นะอืม
ใช่ bond yield สิบปีเนี่ยคือถ้ามันถ้ามันเริ่มนิ่งทรงๆนะครับ แล้วก็มองแล้วก็ดูติดตามเรื่องของท่าทีของเฟดนะครับว่าเขาจะผมแต่ผมไม่เชื่อว่าเขาจะทำอะไรในปีนี้
ว่าจะหยุดพิมพ์เงินก็คือยังพิมพ์กันไปเรื่อย
อ่าใช่ใช่
อืม
เพราะผมมันเปราะบางมากที่เขาจะทำในปีนี้
อืม
นะครับ ก็นั่นแหละ ถ้าตลาดมันเริ่ม stabilize เมื่อไหร่ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่จะลงทุนได้
อืม
เพราะว่าอย่างก็อย่างที่บอกท่องไว้ในใจว่าเศรษฐกิจมันกำลังจะดี
อืม
บริษัทเหล่านี้มันกำลังจะเติบมันจริงๆมันมันอยู่ในโหมดเติบโตอยู่แล้ว
อืม
คือถ้ามันยังลงแรงๆต่อเนื่องก็แปลว่าแรงขายมันยังไม่หมด
อืมอืม
เราก็อาจจะ wait and see
อืมอ่าอ่าโอเค
อ่า แต่แต่ต้องบอกว่าอย่า give up กับกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มอ่ากลุ่มกลุ่มอะไรนะเศรษฐกิจใหม่ ที่มันจะเติบโตในอนาคต
อืม อืม
ครับ
ครับผมโอเคก็เป็นธีมอย่างที่พี่แจ็คบอกว่าก็คือต้องอย่างแรกเลยคุณผู้ชมก็คือไปดู bond yield ก่อนถ้า bond yield เริ่มนิ่งๆนี่ก็ก็น่าจะลองเสาะหาเรื่องของการลงทุนเรื่องของหุ้น growth stock ที่มีโอกาสที่จะเทรด P E สูงๆกันใหม่ได้อีกรอบหนึ่งเหมือนกันเนาะอย่างเฟดเองที่พี่แจ็คก็บอกว่าน่าจะยังพิมพ์เงินกันอยู่เพราะว่าเศรษฐกิจเองเขาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็จะมี
ครับ ครับ
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐที่เข้ามาอีกเม็ดเงินใหม่
ครับ ครับ
ใหม่ก้อนใหม่เข้ามาอีกไม่รู้จะไปลงตรงไหนเหมือนกันนะ
ครับ
ตลาดหุ้นก็น่าจะมา
ใช่
น่าจะน่าจะมีแบ่งแบ่งกันมาลงบ้างก็น่าจะสร้าง upside ให้กับตลาดหุ้นได้เหมือนกันโอเค
ครับ ครับ
นี้คุณผู้ชมเองก็สามารถนำไปลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าหุ้นเทคโนโลยีเองเนี่ยหลายๆคนที่คนกังวลกันว่าเป็นฟองสบู่เนี่ยตอนนี้น่าจะยังไม่ไม่ใช่สัญญาณฟองสบู่แต่น่าจะเป็นแค่แค่ปรับฐานแล้ว
ครับ ก็ปรับฐานตามธรรมชาติของหุ้น
ตามแรงขายเอาเป็นคุณผู้ชมมีกำไรคุณผู้ชมก็คงขายละ
ครับ
ผู้จัดการกองทุนก็คงขายกันมาบ้างโอเคได้ครับวันนี้ก็หลากหลายมุมมองยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แจ็คมากเลยนะครับสำหรับเรื่องของหุ้นเทคโนโลยีเดี๋ยวถ้ามีโอกาสน่าจะมาขอความรู้เรื่องอื่นๆเรื่องของกองทุนหรือว่าการลงทุนในตลาดโลกยังไงเดี๋ยวฝากพี่แจ็ครบกวนให้ความรู้ด้วยนะครับพี่
ครับ ครับ ครับยินดีครับ ครับ ครับ ครับยินดีครับ
โอเคครับยังไงคุณผู้ชมเองที่ติดตามข่าวสารการลงทุนนะครับในบริษัทจดทะเบียนหรือว่าต้องการทราบเกร็ดความรู้เรื่องของการลงทุนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับสำนักข่าว InfoQuest ด้วยนะครับกดทุกอย่างเลยนะครับโอเคยังไงเราสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับพี่แจ็คครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ